สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่อง YouTube ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า พอดีผมได้มีโอกาสไปดูคลิปวิดีโอของช่องคุณฮาร์ทสิทธิพงศ์ หรือในชื่อ ของ วงการเพลงเขาจะเรียกว่าเบิร์ดกับฮาร์ทนะครับ ผมได้ไปนั่งดูคลิปของคุณฮาร์ทสิทธิพงศ์ และพูดถึงเรื่องราวของเพลงเก่าอย่างเทียนหมีมี่ แล้วก็อะไรนะ เพลงอินโดนีเซียผมจำชื่อเพลงไม่ได้แล้วอ่ะตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นที่เราต้องคุยเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะมาคุยในตอนนี้ แต่ผมจะมาคุยตรงนี้ว่า มีคนดู บางจำพวก เข้าไปคอมเมนต์ให้คุณฮาร์ทเขาเสียหาย ผมเอง ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่มีการคอมเมนต์นี้เกิดขึ้น การคอมเมนต์ ของคนดูในที่นี้คืออะไร มาฟังครับ คุณฮาร์ทเจอคอมเมนต์ที่เขาบอกว่า คุณฮาร์ทล้มสถาบัน อืม ครับ ผมในฐานะคนอัดวิดีโอตรงนี้ รักสถาบัน และไม่เคยคิดจะเอาสถาบันมาหากินในช่อง ไม่มีความจำเป็นต้องโหนสถาบัน คนที่รู้จักผมที่อยู่นอกออนไลน์เคยดูคลิปผมนะครับ จะอ้างว่าผมโหนสถาบันโหนกระแส เอาเจ้ามาโหนนี้ไม่ได้นะครับผมไม่เคยโหนเจ้า คนที่รักสถาบันอย่างผมไม่คิดจะไปด่าคนที่เกลียดสถาบันเพราะอะไรครับ ถ้าเขาไม่ได้ทำคลิปวิดีโอที่จาบจ้วงล่วงเกินสถาบันอะไร เขาทำเรื่องอื่น ต่อให้เขาเกลียดสถาบันไป ใช้สติครับ เราคุยกันในเรื่องที่มีประโยชน์ดีกว่า ไปกล่าวหาว่าเขาไม่เอาสถาบันเนี่ย ระวังโดนเขาฟ้องกลับข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ใช่ประมาณสิ ต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา สิบสาม ตุลาคมเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศและทั้งโลก คนไทยทั่วโลก ได้ทราบข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จสวรรคต แต่สิ่งที่ตามหลังมาคืออะไรรู้ไหมครับ มีคนไทยบางส่วน ออกมานั่งด่าสถาบัน ออกมาทำคลิปโจมตีสถาบัน ให้ร้ายสถาบันพูดให้สถาบันเสียหาย เพื่อหวังให้คนไทย ในประเทศ ไปติดคุกข้อหาหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วพยายามกลบเกลื่อนบอกว่า ตัวเอง ไม่ได้มีความคิดจะล้มล้างสถาบัน แต่แค่พูดให้คน คิดให้ได้ ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ในขณะที่สถาบัน มีการเปลี่ยนผ่านจากรัชกาลที่เก้าเป็นรัชกาลที่สิบ ผมได้นั่งดูคลิปอยู่ตลอดเวลา และเห็นว่าไม่สุขไม่ถูกต้องไม่สมควร ถ้าคุณไม่รักสถาบันนะครับ ก็อยู่เฉยๆอยู่เงียบๆ แล้วไปนั่งทบทวนตัวเองว่า สถาบันทำอะไรให้คุณ คุณถึงไม่พอใจ อันนี้ในมุมของคนที่ไม่เอาสถาบันนะครับ คุณเดือดร้อนเพราะสถาบัน หรือคุณเดือดร้อนเพราะตัวเอง คุณไปคิดเอา ส่วนประชาชนที่ไปดูคุณฮาร์ทสุทธิพงศ์ ที่เขาเป็นนักร้อง วงเบิร์ดกับฮาร์ทน่ะ และไปคอมเมนต์ว่าเขาไม่เอาสถาบันน่ะ เข้าใจอยู่ว่าคุณได้ไปดูข่าวมา และมีการพูดถึงเรื่องนี้ แต่ในคลิปวิดีโอเขาไม่ได้พูดถึงสถาบัน เขาพูดถึงเพลง เพราะเขาคือนักร้อง แล้วก็อาจจะเป็นนักแต่งเพลงด้วยก็ได้ จะดังหรือไม่ดังผมไม่รู้นะครับ ในตอนนั้น แต่ถือว่าชื่อเสียงเขา ใช้ได้เลยทีเดียว เพลงของคุณฮาร์ทสุทธิพงศ์ที่ผมชอบเนี่ย ชื่อเพลงว่าถอนตัวนะครับ ทีนี้ผมมาพูดตรงนี้หมายความว่าไง ผมมาฝากถึงคนที่รักสถาบันทั้งหลายว่า เรารู้ว่าใครไม่รักสถาบัน ไม่ใช่ปัญหา ที่คุณจะรู้หรือไม่รู้ แต่เวลาไปดูคลิปของเขาที่เขาทำคลิปออนไลน์ ถ้าเขาไม่ได้พูดอะไรถึงสถาบัน ก็กรุณาอย่าไป วุ่นวายกับเขาเรื่องนั้นเลยครับ นี่ถ้าคุณฮาร์ทเขาฟ้องเนี่ย ผมว่าหลายคนโดนนะ และผมสนับสนุนให้คุณฮาร์ทฟ้องด้วย อ้าว ทำไมล่ะ ทั้งนั้นที่ผมก็รักสถาบันน่ะ ทำไมต้องสนับสนุนให้เขาฟ้องล่ะ ทำไมสนับสนุนให้คนที่ไม่เอาสถาบันมาฟ้องคนที่รักสถาบันล่ะ ที่ผมต้องสนับสนุน ให้คนไม่รักสถาบันมาฟ้องคนที่รักสถาบันเพราะอะไร เพราะในคลิปวิดีโอไม่ได้พูดถึงสถาบัน แล้วที่สำคัญ เจ้าตัวเขารู้บริบทของตัวเองดีว่า ไม่ควรพูดถึงเรื่องสถาบันใดๆทั้งสิ้น ถ้าไม่ชอบสถาบัน ก็นั่งอยู่เฉยๆ จะมีอยู่บางช่องที่ผมเคยดูในต่างประเทศนะครับ ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาหรอก เขาคือคนเคยสนับสนุนอดีตนายกทักษิณ ตำแหน่งเป็นถึงด็อกเตอร์ครับ เรียนจบมาสูง แต่สมองนี่ไม่สูงเลย ศรัทธาโลกตะวันตก แต่ไม่สนใจโลกตะวันออก เขาลืมไปว่าพวกเราอยู่อย่างสบาย ไม่แร้งแค้น หลายคนอาจจะมองว่าประเทศไทยลำบาก คนไทยยากจน แต่เชื่อเถอะครับ จนยังไงเราก็มีข้าวกิน จนยังไงเราก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้รับประทาน จนอย่างไรก็มีโอกาสได้ลงทะเบียนบัตรประชารัฐ นี่ได้ข่าวว่าปีหน้านายกหนูจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจริงจังแค่ไหนนะกับการลงทะเบียนบัตรประชารัฐ ผมเองก็ถือบัตรประชารัฐอยู่เหมือนกัน ไม่ได้ฝันเยอะหรอก ถ้าเขาให้ลงทะเบียนผมก็ ก็คงต้องตามใจญาติพี่น้องอีกนั่นแหละ เพราะญาติพี่น้องแนะนำมาว่า ลงลงไปก่อน เพราะตอนนี้เรายังเอาตัวเองแทบไม่รอดเลย อย่างน้อยสามร้อยบาทต่อเดือน หรืออาจจะมีเงินมากกว่านั้นลงในบัตรก็มีประโยชน์มากกว่า เพราะผมไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นแร่แปรธาตุเอาบัตรประชารัฐ ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ให้ทาง ร้านค้า เขากินเปอร์เซ็นต์ ไอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าโง่ครับ ทางเลือกมึงมี ทางเลือกมันมีแต่มันไม่ทำ คนที่เอาบัตรประชารัฐไปแลกนี่เขาเรียกว่าโง่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ แทนที่จะได้สามร้อยเต็ม คุณกลับขาดได้ไม่ครบสามร้อย นะ คุณพาบัตรประชารัฐไปแลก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 เนี่ย คุณยอมขาดทุน ในขณะที่ผมกำไรกว่าคุณเยอะ นั่นคือผมติดต่อหาลูกค้า แล้วก็เอาบัตรประชารัฐเนี่ย ไปรูดซื้อสินค้า จากนั้นยังไงต่อ เมื่อรูดซื้อสินค้าจากบัตรประชารัฐเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอาสินค้าไปขายต่อ อย่างเนียนๆ ด้วยการถามลูกค้าว่าจะเอาอะไร อ่ะ ในราคาสามร้อยเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าก็บอกรายการมา แล้วก็เอาบัตรประชารัฐไปรูดสินค้ามา จาก จากร้านธงฟ้านะครับ ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า เพราะตอนนี้ผมไปที่นั่นมากกว่า ได้มาแล้วผมก็จะเอาบัตรประชารัฐ ที่รูด อ่า คือไม่ใช่สิ ผมจะเอาสิ่งของที่รูดมาได้จากบัตรประชารัฐเนี่ย ไปส่งให้กับคนที่เขาต้องการ แล้วรับเงินสดมา ได้เต็มๆไม่ต้องหัก แล้วไม่ผิดกติกา รัฐบาลชุดไหนก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณก็ทำอะไรไม่ได้ นี่คือความเฉลียวฉลาดของผมที่มีมาตั้งแต่ยุค บัตรประชารัฐเริ่มต้นเกิดครั้งแรกแล้วครับ ถึงแม้มันจะไม่รวยก็จริง แต่มันก็พออยู่ได้บ้าง ผมมาพูดถึงตรงนี้หมายความว่าไงครับ ผมก็อยากจะบอกว่าในฐานะคนถือบัตรประชารัฐนะครับ ตัวเองเนี่ยพยายามผลักดันให้ตัวเองมีรายได้ดีขึ้นอยู่ เพื่อให้หลุดจากตำแหน่ง ผู้ถือบัตรประชารัฐ แต่เมื่อมันยังไม่ได้ก็ต้องถือต่อไปครับ อ่ะ อันนี้ในส่วนของเรื่องบัตรประชารัฐเนาะ เอ่อ ในส่วนของเรื่องที่ผมไม่ได้พูดไว้ข้างต้นของคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็อยากจะฝากคนดูนิดนึงว่า คุณรักสถาบัน ผมก็รักสถาบัน ไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่เข้าใจความหมาย ว่ารักสถาบันคืออะไร อันนี้ผมไม่ได้โหนสถาบัน แต่ผมเป็นลูกนายตำรวจที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เมื่อปี สองพันห้าร้อย ช่วง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นปีสุดท้ายที่พ่อผมอยู่ ก็ ประมาณปี สองสี่ถึงสองเจ็ด นะครับ ผมอยู่นราธิวาส อยู่อย่างเขาเรียกว่า ยาวๆเลย ตอนนั้นน่ะ เพราะผมเกิดในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ ส่วน พ่อผมเสียในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เลยย้ายไปอยู่จังหวัดตรังกัน พ่อผมเป็นนายตำรวจ ยศสุดท้ายคือสิบตำรวจโทครับ อยู่ สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส ได้มีโอกาสไปอารักขาในหลวงรัชกาลที่เก้าและเชื้อพระวงศ์ ในช่วงที่ผมยังเล็กอยู่นะ แล้วทีเนี้ย เสร็จภารกิจเนี่ยในหลวงก็จะทรง เรียกว่า จัดเลี้ยง คนสนิทของท่านที่อยู่ในวัง ข้าราชการทุกหน่วยทุกหมู่เหล่า รวมทั้ง แม่ผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับเขาด้วย ได้ไปรับประทานอาหารในงานนี้ด้วย เพราะแม่ผมเป็น เมียนายตำรวจ ชั้นผู้น้อย แล้วในขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับ เจ้านายพ่อ ก็คือ ท่านสารวัตรใหญ่ประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส ได้เข้าไปกราบบังคมทูลขอพระราชทานเครื่องใช้เด็กอ่อนจากในหลวงรัชกาลที่เก้า ให้ ในหลวงนั้นพระราชทานมาให้บ้านผม แล้วใครล่ะครับที่ได้ใช้เครื่องใช้เด็กอ่อนชุดนั้น เจ้าของช่องคนนี้แหละหน้าตาอย่างผมนี่แหละได้ใช้ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ที่ผมได้รับ พระราชทานของใช้เด็กอ่อนจากวันนั้นถึงวันนี้ แต่แล้วทำไมผมถึง มาบอกให้คนที่เกลียดสถาบัน ฟ้องร้องคนรักสถาบันล่ะ มันดูขัดแย้งกันไหม อาจจะดูขัดแย้ง แต่ที่ผมขอให้เขาฟ้องร้องเพราะอะไร เพราะถ้าในคลิปวิดีโอพูดถึงสถาบันก็ว่ากันไป แต่เมื่อเขาไม่ได้พูดถึงสถาบันนะครับ คนเกลียดสถาบันทำวิดีโอแล้วไม่ได้พูดถึงสถาบัน คนรักสถาบันก็ควรจะใช้สติคิดว่าเมื่อเขาไม่ได้พูดถึงสถาบัน การรักการชอบการเกลียดเป็นเรื่องปกติ ก็ปล่อยเข้าไป ไม่ใช่ไปนั่งด่าเขา ถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมา ใช่ เขายืนยันว่าเขาไม่รักสถาบัน แต่เขาก็ไม่ต้องการให้ใครมาด่าเขา ด้วยเรื่องแค่นี้ สุดท้ายเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาล คุ้มกันไหมครับ นี่ดีนะที่คุณฮาร์ดแกไม่ฟ้องร้องใครนะ่ะ ผมชื่นชมในตัวแกเลยล่ะ ผมมาพูดตรงนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าอยากให้คนดูได้ใช้สติคิดเอาเองว่า เราอยู่ในประเทศเดียวกัน เกลียดชังกันไปก็ไม่มีประโยชน์ คนฉลาดจะเลือกไม่เอาความเกลียดมาใส่ลงในช่อง YouTube คนโง่จะเลือกเอาความเกลียดมาใส่ในโลกออนไลน์ ซึ่งบางครั้งผมก็เป็นคนโง่ ที่เอาเรื่องที่ตัวเองเกลียดมาใส่ในโลกออนไลน์ แต่จำเป็นต้องพูดถึง ทีนี้เมื่อจำเป็นต้องพูดถึงเนี่ย ก็ต้องกราบขออภัยคนที่รักอะไรบางอย่างด้วยนะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมาที่ผมพูดถึงไป เพราะฉะนั้นผมขอมาสรุปตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้ เพราะเนื้อหาไม่ได้มีอะไรแล้ว ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะอัดวิดีโอเพิ่มเติมไปด้วย สรุปคือ ขอร้องคนที่รักสถาบันตรงนี้เลยว่า อย่าไปนั่งด่าคนที่เขาเกลียดสถาบันในโลกออนไลน์ ให้ใครเห็นว่าพวกเราโหนกระแสทำให้เจ้าเสียหาย เพราะอะไรรู้ไหมครับ คนเกลียดสถาบันไม่เคยคิดจะเอาเจ้าไปนั่งด่าในช่องทั้งหมดหรอกครับ เพราะเขารู้ว่าถ้าทำช่องด่าเจ้า เขาจะเจออะไรบ้าง กฎหมาย หนึ่งร้อยสิบสอง ยุติธรรมเสมอกับทุกคนนะครับ คนไหนเกลียดเจ้า คนไหนรักเจ้า ถ้าทำให้เจ้าเสียหาย โดนฟ้องได้ทั้งหมดละครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ มีอะไรก็มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลย แต่ขอเน้นย้ำหน่อยนะครับ ไม่รักสถาบันก็เก็บเอาไว้ในใจ เพราะไม่มีใครไปทำอะไรคุณได้ แล้วคุณต้องตัดสินใจชั่งน้ำหนักเอาเองว่า ตัวคุณเองอ่ะ คุณได้รับผลกระทบอะไรจากสถาบัน อย่าไปเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้อง เข้ามาอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ มันไม่ถูกต้อง ผมไม่เห็นด้วยตรงนี้เลยนะครับ <coughs> อ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปอีก ทิ้งท้ายด้วยหมายเลขบัญชีธนาคารเลยดีกว่า ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้น ถ้ามีบัญชีอื่นใดผมจะแจ้งให้ทราบว่า ถ้ามีบัญชีอื่นใดผมจะแจ้งให้ทราบในการเปลี่ยนบัญชีในครั้งต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ยาวมาพอสมควรแล้ว พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ